นี่แก่แล้วไม่ทำไม่เป็นตั้งแต่เด็ก <laughs> โอ้ขาขาวผู้ใดแล้วนี่ นี่คนเก่งของเราสวัสดีครับ เดี๋ยวจะให้กินปลาอดีดีตั้งใจอีกข้างหนึ่ง อีกข้างหนึ่ง เดี๋ยวนะ อ่ะให้ไปเลย หลายตัวเลย นี่ นะครับ ตัวนี้สิบสองปี หมาแก่ แก่แล้ว ดูขี้ตาเกอะเลย หิวไหมหิวไหมนี่ เบาๆครับเบาๆ จะดูมือแม่ ลูกชายสุดที่รักนี่ โอ้โห โอ้ยขาอ่อนผู้ใดโซ่ขาอ่อนอยู่เนาะ อ่ะมาดีอีก ครับอ่ะครับ ทำเบาๆกินของคนเลยนะเรานะ เก่งมาก